กราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกที่เคารพครับ ก่อนที่จะตอบคำถามการอภิปรายสทป.ขอรับข้อสังเกตและข้อแนะนำที่ท่านนิสดาและท่านวิทยาได้กรุณาชี้แจงนะครับ ซึ่งสทป.จะนำไปปรุงแนวทางการปฏิบัติต่อไปครับ สำหรับการตอบคำถามขออนุญาตให้พันเอกดร.อำพันธ์ จันทร์เพ็ง ผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายและแผน ได้กราบเรียนให้ที่ประชุมทราบต่อไปครับ
เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพ กับผมพันเอกอำพันธ์ จันทร์เพ็ญ ผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายและแผนสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศขออนุญาตตอบคำถามในภาพรวมของ ท่าน วุฒิสมาชิก ที่ได้กรุณาให้ข้อเสนอแนะข้อสังเกตและก็คำถามนะครับ ในภาพรวมของท่านศาสตราจารย์ นิสดาน เวชยานนท์นะครับซึ่งมีข้อสังเกต สี่ข้อ และมีข้อเสนอแนะ อีกประมาณสิบสองข้อนะครับ ขออนุญาตเรียนให้ทราบว่า สำหรับสถาบันนั้นนะครับ ได้มีการจัดตั้ง ตามพระราชกฤษฎีกา พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ มีผลใช้บังคับ วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับเป็นพระราชกฤษฎีกาเป็นองค์การมหาชนนะครับณ เวลานั้นนะครับเรามี วัตถุประสงค์ที่ ดำเนินการวิจัยพัฒนาจนได้ต้นแบบ อย่างไรก็ตามนะครับ เนื่องจากรัฐบาลมีนโยบายในการขับเคลื่อน นะครับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ และต้องการสร้างสภาพแวดล้อม หรือที่เรียกว่า Ecosystem นะครับ จึงมีการดำเนินการผลักดัน ให้สถาบันนั้น นะครับมีอำนาจหน้าที่ มีวัตถุประสงค์เพิ่มขึ้นที่ชัดเจนมากขึ้น นะครับจนกระทั่งสามารถมีวัตถุประสงค์นะครับ ด้วยกันห้าประการ ประการสำคัญที่ที่แสดงเห็นว่าสถาบันนั้นสามารถดำเนินการไปสู่รูปธรรมได้คือการสามารถนำต้นแบบ ไปสู่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ นะครับในวัตถุประสงค์ข้อแรกนะครับ ในภาพรวมนั้นนะครับเมื่อ วันที่ยี่สิบสี่เมษายนหกสองนะครับ ได้มีการประกาศให้อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เป็น อุตสาหกรรมลำดับที่สิบเอ็ด หรือ S-curve ที่สิบเอ็ด เพื่อที่ช่วยในการขับเคลื่อนนะครับนำนวัตกรรม นะเพิ่มไปสู่ มูลค่ามากขึ้น นะครับ ในส่วนของรายงานประจำปีหกสามนั้น อย่างที่ผมได้ได้กราบเรียนทุกท่านว่าเป็นการคาบเกี่ยวระหว่างอำนาจหน้าที่เดิมตามพระราชกฤษฎีกา นะครับ แล้วก็ คาบเกี่ยวใน พฤษภาหกสองเนื่องจากว่า เมื่อวันที่นะครับ สามสิบเอ็ด วันที่สามสิบเมษายน นะมีการประกาศในพระ ราชกิจจานุเบกษาว่า ให้เป็น พระราชบัญญัติเทคโนโลยีป้องกันประเทศพศสองพันสิบสอง มีผลใช้บังคับเมื่อหนึ่งพฤษภาคมหกสอง ในการดำเนินการนะครับปัจจุบันสถาบันนะครับได้ดำเนินการ ตามนโยบายและเป้าหมายการดำเนินงานของสถาบัน ในด้านเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงสองพันห้าร้อยแปดสิบ ซึ่งเป็นไปตาม หน้าที่อำนาจของ มาตราเก้าวงเล็บหนึ่งของคณะกรรมการนโยบาย ที่ต้องมีการร่าง นะครับขออนุญาตใช้ เป็นว่าเป็นสมุดปกขาวหรือแผนที่นำทาง ซึ่งนโยบายและเป้าหมายดังกล่าวนั้น จะต้อง นะครับสอดคล้องกับนโยบายแห่งรัฐ ยุทธศาสตร์ชาติ นะครับแผนบทแห่งชาติ แผนปฏิรูปประเทศแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรวมทั้งแผนพัฒนาของกระทรวงกลาโหม นะครับเมื่อและเมื่อวันที่สามพฤษภาคม หกห้าที่ผ่านมานะครับคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบ นโยบายและเป้าหมายการดำเนินงานของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ในด้านเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไปแล้วนะครับซึ่ง ทุกอย่างนะครับจะมีทั้งหมดห้าด้าน ห้าด้านนะครับห้าด้าน ดังนั้นนะครับ ทั้งห้าด้านนี้ก็จะตอบคำถามว่า งบประมาณนะครับแผนการดำเนินงานของสถาบันนั้นสอดรับอย่างไร สถาบันนั้นนะครับได้มีการดำเนินการสอดรับ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ สองประเด็นยุทธศาสตร์คือหนึ่งประเด็นยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง นะครับและประเด็นยุทธศาสตร์ด้านความสามารถในการแข่งขัน สำหรับแผนบทนั้นก็คือประเด็นแผนบทที่หนึ่งด้านความมั่นคง แผนย่อยที่สาม นะครับ แผนย่อยที่สามคือการพัฒนาศักยภาพประเทศให้พร้อมเผชิญภัยคุกคาม ที่กระทบต่อความมั่นคงชาติ นะครับซึ่งเป้าหมายก็คือว่ากองทัพและหน่วยงานความมั่นคงนั้นมีความพร้อมสูงขึ้นที่จะเผชิญภัยคุกคามทุกรูปแบบ ทุกมิติและทุกระดับความรุนแรง ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นงบประมาณที่มาใช้ในการสอดรับใน กลยุทธ์ที่หนึ่งเดิม ก็คือการวิจัยพัฒนาให้ได้ต้นแบบ นะครับเพื่อไปสู่อุตสาหกรรมนะครับ ลดการนำเข้าลดการนำเข้ามุ่งเป้าการส่งออก นะครับ นอกจากประเด็นยุทธศาสตร์ที่หนึ่งแล้ว และแผนบทที่หนึ่งแล้ว ยังคงตอบ ตัวชี้วัดในส่วนของ แผนประเด็นยุทธศาสตร์ที่สองคือด้านความสามารถในการแข่งขันนะครับ และแผนแม่บทที่สี่ ก็คือประเด็นอุตสาหกรรมและการบริการแห่งอนาคต ในแผนย่อยที่ห้านะครับก็คืออุตสาหกรรมความมั่นคง ซึ่งมีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเป็นหนึ่งในห้าของอุตสาหกรรมความมั่นคงนั้น นะครับซึ่งมีเป้าหมายที่ชัดเจนสอง สองเป้าหมายคือหนึ่ง อัตราการขยายตัวของอุตสาหกรรม ป้องกันประเทศเพิ่มขึ้น และสอง อัตราการส่งออกของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ขยายตัวเพิ่มขึ้น ซึ่ง ซึ่งในส่วนของปี หกสิบเอ็ดถึงหกสิบห้า นั้นเป็นปีฐาน ยังไม่มี ไม่มีตัวชี้วัด ที่วัด จะเริ่มวัดในปี หกสิบหก เป็นต้นไป คือในส่วนของปี หกสิบหก ถึง เจ็ดสิบ นั้น อัตราการขยายตัวจะต้องเพิ่มขึ้นร้อยละห้า และอัตราการส่งออกของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศต้องส่งออกได้เฉลี่ยร้อยละห้าเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับในส่วนของการดำเนินการสถาบันนั้นจะต้องนำนะครับเป้าหมายตัวชี้วัดทั้งสองประเด็นยุทธศาสตร์ และสองแผนบทมาเป็นกรอบในการดำเนินงานโครงการวิจัยพัฒนาหรือการดำเนินงานด้านอื่นๆ นะครับเพื่อตอบตัวชี้วัดยุทธศาสตร์ชาติและแผนแม่บทแห่งชาติรวมทั้งแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับณปัจจุบันและ แผนพัฒน์ที่สิบสามที่มีสิบสามหมุดหมาย ซึ่งสถาบันเองนะครับตอบหมุดหมายที่สำคัญอยู่ห้าหมุดหมาย นะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของ ท่านวิทยาผิวผ่องได้กรุณาให้ข้อสังเกตสี่ประเด็น ทางสถาบันก็จะนำทั้งข้อสังเกตทั้งทั้งสี่ข้อนั้นไปปรับปรุงแก้ไขในใน รายงานประชุมในรายงานประจำปีครั้งต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนการการจัดงบประมาณนั้นอีกครั้งหนึ่งว่า สถาบันนั้นที่ผมได้กล่าวครั้งต้นว่าได้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติซึ่งในหกสามนี้จะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง นะครับและแผนแม่บทที่หนึ่งนะครับ สำหรับในส่วนของนะครับคำถามของ ท่านพลพลพลเรือเอกพันลบตมิสานนท์นะครับซึ่งมีประเด็นด้วยกัน สามประเด็นนะครับซึ่งประเด็นที่สามนั้นทางสถาบันจะได้ทำเอกสาร ตอบยืนยันมาเป็นหนังสือรายงานว่า คณะทำงานดังกล่าวที่ใช้บริเวณชั้นสี่นั้น สารภาพปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับส่วนทั้งสองประเด็นคือการแบ่งสามกลุ่มงานนะครับว่าเป็นการศึกษาวิจัยการผลิตและนำมาใช้ประโยชน์ นะครับที่ผมได้กรุณา เรียนตอบท่าน วุฒิสมาชิกก็คือว่าสถาบันนั้นนะครับ จากพันธกิจทั้งห้าข้อตามวัตถุประสงค์ในมาตรา ยี่สิบสอง นะครับ ศึกษาวิจัยพัฒนาจนกระทั่งไปสู่อุตสาหกรรมประเทศ ส่งเสริมสนับสนุนภาคเอกชนหน่วยงานของรัฐนะครับ ดังนั้นในตัวนี้นะครับจะมีการตอบทั้งสองประเด็น เนื่องจากว่า ในมาตรา ยี่สิบสี่ ของพรบระบุว่าสถาบันสามารถนำต้นแบบที่เกิดจากการวิจัยหรือร่วมจากการศึกษาวิจัยนั้น ไปสู่การผลิตได้เพราะฉะนั้นการผลิตของสถาบันสามารถดำเนินการได้สาม สาม สาม สามวิธีคือหนึ่งสถาบันผลิตเองสองร่วมกับโรงงานของกระทรวงกลาโหมหรือโรงงานของรัฐอื่นๆและสามคือร่วมกับภาคเอกชน นะครับร่วมกับภาคเอกชนเพราะฉะนั้น ตรงนี้สถาบันสถาบันสามารถดำเนินการได้ ซึ่งนะครับซึ่งก็จะตอบคำถามสอดคล้องกับท่านพลเอกสรวุฒิ ชลออยู่ รวมทั้งนะครับ ทางด้านท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณไกรสิทธิ์ตันศิสิรินเช่นเดียวกันว่านะครับสถาบันนั้นนะครับณปัจจุบันนะครับซึ่ง จะยังไม่ปรากฏในรายงานปีหกสามนี้แต่ปัจจุบันนี้เนื่องจาก นะครับพรบเทคโนโลยีป้องกันประเทศพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนั้น ได้ให้อำนาจสถาบันที่สำคัญอยู่ นะครับสาม สามมาตราคือหนึ่ง มาตรายี่สิบสามวงเล็บสามคือให้สถาบันสามารถประกอบกิจการอุตสาหอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ สองนะครับในมาตรา ยี่สิบสามอนุเจ็ด ให้สถาบันนั้นนะครับมีหน้าที่อำนาจในการ ร่วมทุนหรือเป็นหุ้นส่วน นะครับเพื่อจัดตั้งนิติบุคคล ร่วมกับภาคเอกชน อีกครั้งนะครับว่ากับผมขออนุญาตย้อนไปว่าเนื่องจากเป็นการสร้าง Ecosystem นะเขาจะใช้ภาษาอังกฤษครับว่า Ecosystem สภาพแวดล้อมในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาติ โดยโดยการที่จะขับเคลื่อนให้อุตสาหกรรมประเทศเป็นอุตสาหกรรมสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าที่อำนาจในมาตรา ยี่สิบสามวงเล็บเจ็ดนี้จะเป็นตัวสำคัญเครื่องจักรสำคัญ ที่นะครับจากต้นแบบการวิจัยที่ไม่สู่ไปสู่อุตสาหกรรมได้สามารถนำต้นแบบนั้นไปร่วมกับภาคเอกชน ให้เอกชนเป็นผู้ผลิต นะครับ มีสายการผลิตอยู่แล้วที่มีศักยภาพนะครับสามารถไปสู่การผลิตได้นะครับเพราะนั้นก็คือหนึ่งลดการนำเข้าสองก็ตอบ ตัวชี้วัดของยุทธศาสตร์ชาติ และแผนแห่งชาติ ต่อไปหลังจากที่ ผลิตใช้เองแล้วก็นำไปสู่การส่งออก เพราะนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้นะครับสถาบันนะครับได้มีการรับรองมาตรฐานจาก ไอ โซ เก้าพันหนึ่ง นะครับ สองศูนย์หนึ่งห้า และ ไอ โซ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองศูนย์ คือเป็นหน่วยตรวจและหน่วยรับรองมาตรฐาน ซึ่งก็จะสอดคล้องกับอำนาจหน้าที่ในมาตรา ยี่สิบสาม วงเล็บแปด ว่าให้สถาบันนั้นเป็นผู้รับรองมาตรฐานสามารถเป็นหน่วยรับตรวจ หรือสามารถเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในส่วนของการรับทดสอบมาตรฐานได้ นะครับ ในส่วนของประเด็นที่สองของท่านพลเอกพันลบตมิสานนท์ได้กรุณาให้ไว้คือการที่จะพัฒนาในส่วนของนะครับ hard kill เป็น soft kill ปัจจุบันนี้นะครับสถาบันเองก็มีโครงการวิจัยในส่วนของการดำเนินการศึกษาความเป็นไปได้ ในส่วนของตัว เซ็นเซอร์ทั้งหลายที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งในโครงการหน้าจะมีการรายงานในส่วนของรายงานประจำปีในโอกาสต่อไปครับ คำถามจากท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณไกรสิทธิ์ตันติศิรินทร์นะครับ ในส่วนของต้องการให้สถาบันนั้น มีความสัมพันธ์กับหน่วยงานวิจัยอื่นที่เกี่ยวข้อง ปัจจุบันนะครับเนื่องจากใน ในวัตถุประสงค์ของสถาบันนั้นในมาตรา ยี่สิบสอง อนุสามให้สถาบันนั้นสามารถนะครับประสานความร่วมมือและรวมถึงอนุสี่ก็คือทำความตกลงกับหน่วยงานของรัฐ ทั้งในและต่างประเทศปัจจุบันนี้นะครับ ในการวิจัยพัฒนานั้น แน่นอนครับ เราเราไม่สามารถทำตัวเองตัวเองคนเดียวได้ เราต้องอาศัยหน่วยงานวิจัยที่เกี่ยวข้องปัจจุบันสถาบันเองใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า นวัตกรรมแบบเปิดหรือที่เรียกว่า Open Innovation หมายความว่า เราไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์เราสามารถร่วมกับเจ้าของเทคโนโลยี นะที่เป็น ของประเทศไทยหรือต่างประเทศ ทั้งนี้นั้นคืออาศัยการต่อยอดหรือการ jump start เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่เร็วมากขึ้นลดการใช้งบประมาณนะครับ นะครับคำถามของท่านมีทั้งหมดสาม สามข้อผมได้บางข้อนั้นผมได้ตอบเป็นเป็นรวมแล้วคือการให้มีมาตรฐานนะครับอย่างที่ผมเรียนคือว่าเรามีมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ท่านบอกว่าสามารถนำผลิตภัณฑ์นั้นไปไปสู่มาตรฐานและไปสู่เชิงพาณิชย์ได้ กับผมขออนุญาตนำเรียนว่าปัจจุบันนี้นะครับเรามี นะครับ ต้นแบบวิจัยที่ผลิตที่วิจัยเองของสถาบันนะครับมีหกผลงานที่เป็น ได้รับรองมาตรฐานจากมาตรฐานของกระทรวงกลาโหมและมาตรฐานของเหล่าทัพก็คือครับ ก็คือต้นแบบหุ่นยนต์นะครับที่เรียกว่าหุ่นยนต์เก็บกู้วัตถุระเบิด robot ดี เอ็ม พาย นะครับ และ robot หนูนานะครับซึ่งสามารถผ่านการรับรองมาตรฐานจาก หน่วยงานมาตรฐานกระทรวงกลาโหมนะครับ นอกจากนี้นะครับ product ที่สามนะครับเรามีอากาศยานไร้คนขับขนาดเล็ก นะครับที่แบบส่งขึ้นด้วยส่งขึ้นด้วยมือนะครับหรือว่า Hand Launch Mini ยู เอ วี นะครับซึ่งผ่านการรับรองจากมาตรฐานจากกองทัพบกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันที่สี่คือยานเกราะล้อยาง แบบ แปดคูณแปด แบบเซอร์น้ำเซนบกนะครับได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานรับรองมาตรฐานจากกองทัพเรือ ไปเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ปัจจุบันนี้นะครับต้นแบบนี้อยู่ระหว่างการร่วมทุนกับภาคเอกชนไทยในการที่ตั้งสายการผลิตในประเทศไทยนะครับ product ที่ห้าก็คือ เรืออเนกประสงค์เพื่อความมั่นคงนะครับ ซึ่งได้ผ่านการรับรองจากมาตรฐานจากกองทัพเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และ product ที่หกนะครับก็คือ กระสุนฝึกขนาด สามสิบมิลลิเมตรความยาว หนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรและความยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามมิลลิเมตร เช่นเดียวกันครับผ่านการรับรองจากมาตรฐานของกระทรวงกลาโหมเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปครับท่าน พลเอกสราวุธสลาอยู่นะครับท่านมี คำถามอยู่สามประเด็นนะครับ ประเด็นแรกนะครับท่านบอกว่า ผลิตภัณฑ์ของสถาบันนั้นสามารถดำเนินการ ไปสู่การผลิตอย่างไรบ้าง และมีปัญหาอย่างไรบ้าง อีกครั้งนะครับขออนุญาตตอบคำถามตรงนี้ว่าพัฒนาการของสถาบันตั้งแต่ นะครับสถาบันได้มีพรบเป็นของตัวเอง ตั้งแต่หนึ่งมีผลใช้บังคับหนึ่งพฤษภาคมหกสอง สถาบันใช้เวลาในการดำเนินการ ร่างกฎหมายลำดับรองหนึ่งปีนะครับจนกระทั่งถึงสามสิบเมษายนหกสาม ปัจจุบันนะครับสถาบันสามารถนำผลิตภัณฑ์ นะครับของสถาบันเองนะครับ ไปสู่การร่วมทุน นะครับสถาบันนำนำผลิตภัณฑ์ที่ได้ต้นแบบ ไปสู่การร่วมทุนนะที่เป็นรูปธรรม อยู่สามบริษัทสาม product สาม product คือหนึ่ง product แรกคือยานเกราะและยาง สี่คูณสี่ ร่วมทุนและจัดตั้งเป็นบริษัทไทยดีเฟนซ์อินดัสทรีนะครับหรือ ที ดี ไอ บริษัทที่สองนะครับเป็นบริษัท อากาศยานไร้คนขับที่นำ product ของสถาบันไปสู่การลงทุนก็คือจัดตั้งเป็นบริษัท Aero Technology Industry Limited หรือ เอ ที ไอ แอล นะครับและ Product ที่สามก็คือในส่วนของอาวุธปืนเล็กนะครับสถาบันร่วมทุนและจดทะเบียนจัดตั้ง เป็นบริษัทผลิตอาวุธจำกัด หรือ Weapon Manufacturer Industry หรือ ดับเบิลยู เอ็ม ไอ เรียบร้อยแล้วปัจจุบันทั้งสามบริษัทอยู่ระหว่างการดำเนินการกิจการ นะครับเพื่อผลิต นะครับและการประสานงานในการให้ได้มาซึ่งลูกค้า ทั้งในและต่างประเทศนะครับ ทั้งหมดนี้จะจดทะเบียนไป ก่อนธันวาคมหกสี่ที่ผ่านมาครับ สำหรับประเด็นที่สามที่ท่านพลเอกสรวุฒิได้กรุณา ตั้งข้อประเด็นข้อสังเกตคือการมอบทุนการศึกษาให้กับ หน่วยงานของรัฐหรือภาคเอกชน อีกครั้งนะครับเป็นไปตามหน้าที่อำนาจของสถาบันที่สามารถให้ทุนการศึกษาปัจจุบันสถาบันมีการให้ทุนการศึกษากับหน่วยกับบุคลากรที่อยู่ภายในกลาโหมและบุคลากรภายนอกกลาโหมที่เป็นหน่วยงาน การศึกษา มหาลัยต่างๆนะครับซึ่ง สำคัญคือหัวข้อการวิจัยพัฒนานั้นนะครับจะต้องสอดรับกับ เทคโนโลยีทั้งห้าด้าน ที่ท่านได้เห็นในรายงานประจำปีหกสามนั้นเรามีทั้งหมดห้าเทคโนโลยีหรือที่เรียกว่าเทคโนโลยีแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของ ยานและคนขับ ทั้งสามมิติ ทางอากาศทางพื้นดินทางน้ำนะครับเทคโนโลยีสองคือเทคโนโลยีนะครับ เสมือนจริงนะและจำลองยุทธ เทคโนโลยีที่สามคือสารสนเทศ นะครับเทคโนโลยีสี่คือยานรบและอาวุธและเทคโนโลยีห้าคือจรวดเพื่อความมั่นคงครับ สำหรับ ท่านเฉลาภูมาลัยนะครับ นะครับถามว่าการวิจัยและพัฒนาของจรวดสถาบันนั้น สามารถสร้างจรวด ได้แล้วหรือยังนะครับขออนุญาตเรียนตอบท่าน เฉลาดังนี้นะครับว่า ปัจจุบันนี้สถาบันนะครับสามารถดำเนินการนะครับจัดสร้างจรวด ได้สาม สามขนาด ขนาดแรกคือจรวดแบบไม่นำวิถีขนาด นะครับสามร้อยสองมิลลิเมตร และยิงไกลสุดหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรครับ ขนาดที่สองคือสามร้อยสองมิลลิเมตรเช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นแบบนำวิถีนะครับแล้วยิงไกลสุดหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร ซึ่งทั้งสองจรวดทั้งสองทั้งสองประเภทนี้นะครับเป็นที่มาที่มีการจัดตั้งโรงงานที่นะครับจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดลพบุรีครับ จากองค์ความรู้ที่ได้จากจรวดขนาดสามร้อยสองมิลลิเมตรนะครับ นำมาสู่การประยุกต์ใช้ในการผลิตจรวดขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ แบ่งออกเป็นสามระยะยิงคือระยะยิงสิบกิโลเมตร ระยะยิงสามสิบกิโลเมตร และระยะยิงสี่สิบกิโลเมตรครับ และสุดท้ายนะครับจากองค์ความรู้นะครับ ก็จะตอบคำถามย้อนไปตอบคำถามของท่านศาสตราจารย์นิสดาวิชยานนท์ว่านะครับควรที่จะบรรจุ ไม่ใช่เฉพาะเทคโนโลยีด้านป้องกันประเทศอย่างเดียว ผมขออนุญาต นำไปสู่ นิยาม นะครับในมาตราสามนะครับของพรบชัดเจนนะครับว่า ได้นิยาม ในส่วนของ นะครับคำว่าเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ชัดเจนว่า เทคโนโลยีป้องกันประเทศหมายความว่า วิทยาการในการนำเอาองค์ความรู้ที่มีอยู่ หลากหลายแขนงมาประยุกต์ใช้ ให้เกิดประโยชน์ต่อการป้องกันประเทศ และด้านอื่นๆรวมถึงการประยุกต์ใช้ประโยชน์แก่ประเทศเป็นส่วนรวม ดังนั้นนะครับ Product ที่สี่ในส่วนของโครงการจรวดคือการนำเอานะครับเทคโนโลยีด้านความมั่นคง มาเป็นจรวดดัดแปลงสภาพอากาศซึ่งเป็นโครงการวิจัยที่ทำร่วมกับกรมฝนหลวงและการบินกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ที่ต้องการที่จะ นำองค์ความรู้ด้านจรวดมาประยุกต์ใช้ในภาคพลเรือนหรือที่เรียกว่าเทคโนโลยีสองทาง หรือ Dual Use Technology ซึ่งนะครับ Dual Use Technology นี้ก็จะเป็นหนึ่งในห้าของอุตสาหกรรมความมั่นคง นะครับซึ่งเป็นแผนย่อยที่ห้า ในนะครับแผนบทที่สี่ ด้านอุตสาหกรรมและการบริการแห่งอนาคตเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถผลิตจรวดได้จรวดดัดแปลงสภาพอากาศที่สามารถ แปลงเมฆเย็นเนี่ยก่อนที่ตกเป็นลูกเห็บ เพื่อทำความเสียหายกับประชาชนนะครับบ้านเรือน ไร่นาเนี่ยสามารถแปลงจากลูกเห็บให้กลายเป็นฝน นะครับเพื่อตกในที่ที่เราต้องการให้ตก เป็นต้นครับ นะครับในส่วนของ ท่าน เสรี สุวรรณพานนท์นะครับท่านได้ให้ข้อสังเกตว่าต้องการให้สถาบันนั้นนะครับ สามารถดำเนินการให้บรรลุตามวัตถุประสงค์เป้าหมายที่ตั้งไว้ เนื่องจากงบประมาณยังยังน้อยไปนะครับซึ่งตรงนี้สถาบันทราบดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่สถาบันจะจะมาจะใช้คือสิ่งที่จะมาเกื้อแล้วก็ปิดช่องว่างเหล่านี้ก็คือการที่เราไปร่วมกับ นะครับเครือข่ายนะครับที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยีนะครับที่เรียกว่านวัตกรรมแบบเปิดซึ่งสามารถทำให้ประหยัดงบประมาณนะครับสามารถเนื่องจากว่ามาตรา ยี่สิบสาม ของสถาบันเองและมาตรา ยี่สิบสี่ นั้นสถาบันสามารถไปร่วมศึกษาวิจัย เมื่อและเมื่อได้ต้นแบบแล้วสามารถนำไปสู่ การผลิตได้นะครับ และท่านปานเทพ กล้านงรานนะครับ นะครับได้ แจ้งว่าขอให้รายงานประจำปีนั้น ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาตินะครับและสามารถแข่งขันได้ นะครับ ผมก็ขออนุญาตเท้าความว่าอีกครั้งว่าณปัจจุบันนี้ ตั้งแต่นะครับ มีพรบเป็นของตัวเองพฤษภาคมหกสองนั้นสถาบันก็มีการร่างตัวนโยบายและเป้าหมายซึ่งใช้เวลาจนกระทั่งผ่านครม.ไปเมื่อวันที่สาม พฤษภาคมหกห้าที่ผ่านมาว่าให้ประกาศใช้นะครับตั้งแต่นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงพศสองพันห้าร้อยแปดสิบสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาตินะครับซึ่ง เรานะครับดำเนินการนะครับให้สามารถ ตั้งงบประมาณให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ที่หนึ่งนะครับและยุทธศาสตร์ที่สองดังนั้นนะครับการที่สถาบันนะครับไปร่วมทุนถือหุ้นหรือเป็นส่วนนำผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการวิจัยแล้วไปสู่การผลิตได้ก็จะสามารถตอบคำถามว่าหนึ่งนะครับตอบเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติอัตราการขยายตัวของอุตสาหกรรมประเทศสองสามารถที่จะนำผลิตภัณฑ์นะครับสามารถส่งออกก็จะตอบยุทธศาสตร์ชาติในส่วนของ เป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติตั้งแต่ปีหกหก เป็นต้นไปนะครับ จึงกลับเรียนมาเพื่อทราบครับ